ฮัลโหลฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเลสนั่นเอง ซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะมาทำคลิปที่สอนคนหลายๆ คนที่เคยคอมเมนต์ถามในช่องผมมาเมื่อนานแล้วก็ปัจจุบันก็ยังมีคอมเมนต์อยู่ แต่ว่าผมไม่ได้สอนมา เพราะว่าเนื่องจากว่าผมคิดว่ามันง่าย จนคิดว่าไม่ต้องสอน แต่ว่าก็ยังมีคนคอมเมนต์ถามมาเรื่อยๆ ผมก็เลยคิดว่าอ่ะได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนให้นั่นเอง ซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสอนวิธีทำการ แป๊บนึงดิสอนคลิป เอ้ย คลิปสอนวิธีการทำบล็อกสไลด์ พูดผิดหลายรอบมากก็จะเป็นการสอนทำบล็อกสไลด์แล้วทุกคนก็สำหรับคนไหนที่รู้แล้วเนี่ยสามารถที่จะกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามไว้ได้นะ แต่คนไหนที่ยังไม่รู้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามเหมือนกันนะทุกคนแต่คนที่รู้แล้วเนี่ยจะไม่ดูคลิปนี้ก็ได้นะ แต่คนที่ยังไม่รู้เนี่ยอ่ะมาฟังกันในคลิปนี้ดีกว่าเพราะว่าผมเนี่ยจะอธิบายให้มันละเอียดที่สุดเท่าที่จะพูดได้นั่นเอง โอเคมาทุกคนถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยก็ intro มา
ยูหูว่ารูปหล่อมีอะไรช่วยไหม
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
อืม แล้วรถเป็นอะไรอะ
รถเป็น LawaBux
LawaBux ร้านรับบริการเติม Robux ระบบ VIP Server rate 7 เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกด game pass rate 10 นะ ได้แก่ Blox Fruits King Legacy Anime Fighter Simulator All Star Anime Punching และ Shindo Life อย่าลืมมาใช้บริการด้วยล่ะ โคตรแจ๋ว โคตรดีมาเลย ทุกคนตอนนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งขอเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยก็คลิปนี้เนี่ยเสียงคีย์บอร์ดดังแล้วก็เสียงไมค์เนี่ยชัดแจ๋วเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีคนคอมเมนต์ถามมาว่าบล็อกสไลด์ทำอะไรได้บล็อกสไลด์เนี่ยเป็นการทำที่ AFK ต่างๆนะทุกคนก็จะเป็นการทำ AFK ทำการเล่นอะไรต่างๆซึ่งวิธีการทำบล็อกสไลด์เนี่ยแน่ๆเลยนะอุปกรณ์เนี่ยผมขอแนะนำนะว่าควรที่จะต้องซื้อตัวนี้ทุกคนนี่ ราคา 4,000 นะทุกคนนี่ตัวนี้ราคา 4,000 หรือจะใช้เป็นทางด้านของเทอร์โบสีแดงก็ได้ไอพ่นสีแดงไอพ่นสีม่วงก็ได้
Okay.
และก็เป็นทางด้านของ ไอพ่น ไอพ่นแบบเนี้ยสีขาวอ่ะสีขาวก็ได้นะทุกคนอ่ะสิ่งที่ทำได้เนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด 4 อย่างนะ อันนี้คือเท่าที่ผมรู้นะ อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะมาบอกก่อนแต่ว่าเท่าที่ผมรู้เนี่ยคือจะมีแค่ 4 อย่างนะก็คือ4อย่างนี้แล้วก็จะเป็นพวกจรวดพวกนี้เป็นจรวดในอีเวนต์ก็ทำได้นะทุกคนพวกไอพ่นไออีเวนต์ก็ทำได้แต่ว่าผมไม่มีนะผมมาเล่นไม่ทันโอเคมาก็เราจะมาสอนทำทีละอย่างเลยก่อนอื่นเลยเนี่ย ผมจะพูดทีละชิ้นนะทุกคนผมจะใช้เป็นผมจะลองใช้เป็นทางด้านของชิ้นสีขาวก่อนมาทุกคนซึ่งวิธีการทำเนี่ยทำไม่ยากเลยขั้นแรกนะอย่าลืมที่ทุกคนเนี่ยจะไปหนึ่งอันนี้ผมตั้งปกติอ่ะอย่าลืมที่จะปิด Anchor ออกก่อนแล้วก็หาบล็อกอะไรหนึ่งบล็อกเนี่ยมาวางไว้อย่างนี้นะทุกคนแล้วก็หาบล็อกอะไรก็ได้ที่จะใช้ในการทำให้มันสไลด์สมมติผมจะใช้บล็อกนี้ในการทำสไลด์จริงๆจะใช้บล็อกอะไรทำที่สไลด์ก็ได้แต่ต้องมีบล็อกหนึ่งเป็นฐานแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอาทางด้านของไอพ่นเนี่ยมาวางไว้ผมจะวางไว้ ปึ๊บ ทุกคน นี่ประมาณนี้อันไอความยาวอันนี้ไว้เท่าไหร่ก็ได้นะความยาวไว้เท่าไหร่ก็ได้เท่าที่เราจะสามารถถนัดมือนะผมจะใช้ยาวๆหน่อยเพราะว่ามันถนัดมือกว่า ต่อไปเนี่ยเอาเก้าอี้มา นี่เก้าอี้อันนี้ใช้เป็นเก้าอี้รถก็ได้หรือว่าเก้าอี้เครื่องบินก็ได้ผมจะใช้เป็นเก้าอี้เครื่องบิน ก็ทุกคนพอเราลบอันนี้ทิ้งเวลาที่ผมเนี่ยกดตัว F เนี่ยบล็อกตัวนี้มันจะพุ่งไปใช่ไหมให้เราเนี่ยอันนี้เอาตัวนี้นี่ ก็จะเป็นตัวไขควงนะตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะน่าจะประมาณ 5,000 มั้งนี่ไขควงตัวเนี้ยจิ้มตรงนี้ไว้แล้วก็เตรียมกด Anchor นะทุกคนอ่ะสมมติเราอันนี้คือเปิดไอพ่นตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวกด Anchor ปุ๊บนี่แล้วกด Anchor ค้างไว้แล้วก็ลบจรวดทิ้ง อ่ะเรามาดูกันว่าบล็อกมันจะสไลด์หรือเปล่าทุกคน เป็นไง มันก็จะสไลด์แบบนี้ทุกคนซึ่งถ้าเราขยายเนี่ยก็จะสไลด์แต่ถ้าเกิดว่าเราขยับไปขยับมาเนี่ยมันจะไม่สไลด์นะก็คือขยายเนี่ยยังสไลด์อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเราขยับไปขยับมาบ่อยๆเนี่ยมันจะเลิกสไลด์ทุกคนก็อย่าขยับบ่อยมาก อันนี้ก็ยังสไลด์อยู่นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผม ไหนนะจะไม่ใช่แพ็กอ่ะเราจะบินไปให้ดูนะทุกคนอ่ะผมจะลองเหยียบบอกให้ดูอีกรอบนี่ปะก็ยังสไลด์อยู่แต่ความเร็วความไวเนี่ยจะไม่เหมือนกันเองคือแต่ละอย่างเนี่ยความเร็วจะไม่เหมือนกันอ่ะต่อไปเรามาลองอย่างที่2กันดูดีกว่าอย่างที่2นี้ผมจะใช้เป็นทางด้านของไอพ่นสีแดงนะทุกคนอ่ะอันนี้ผมจะใช้เป็นบล็อกนี้แทน ก็เราสามารถใช้บล็อกอะไรก็ได้เหมือนที่ผมบอกทุกคนใช้บล็อกอะไรก็ได้แต่ว่าให้มันขึ้นอยู่กับความถนัดมือที่เราเนี่ยจะจับบล็อกมันทันนั่นเองอ่ะ นี่ไอพ่นสีแดงนี่อ่ะเดี๋ยวผมไปนั่งเก้าอี้ก่อนผมว่าผมต้องกินลูกอมแล้วมันช้าไป โอเค มาทุกคนต่อไปเนี่ยอันจะเป็นชิ้นนี้ครับก็ก่อนอื่นลบบล็อกนี้ให้มันร่วงมาอย่างนี้ก่อนแล้วก็เตรียมนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บโอเคหยุดทันอยู่เกือบหยุดไม่ทันเลยทุกคน นี่มาเรามาดูเจ้าตัวนี้กันดีกว่าซึ่งยิ่งมันเร็วเนี่ยมันก็ยิ่งเร็วมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู ผมเหยียบมาใกล้ๆดีกว่า ทุกคนดูนะ นี่โคตรไว โคตรจะเร็วมากๆเลยทุกคนดูดีๆไปชนแค่นี้คือพุ่งออกเลยเดี๋ยวผมจะวางเป็นบล็อกกำแพงกั้นไว้นิดหน่อยผมจะวางเป็นกำแพงกั้นไว้นิดหน่อย สีมันแสบตาไปปะเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนี่จะวางเป็นบล็อกกำแพงกั้นไว้นะทุกคนดูนะ นี่คนปึ้งเป็นไง นี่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 โอ้โห ดันยับยับเลยซึ่งความเร็วมันเนี่ยเยอะมากๆเลยนั่นเองต่อไปเนี่ยเราจะไปลองกันที่ เจ้าจรวดสีแดงกันนะทุกคนมา ก็เดี๋ยวเราบล็อกก่อนผมเป็นใช้บล็อกนี้แล้วก็บล็อกนี้บ้างคือจริงๆเนี่ยมันจะใช้บล็อกไหนก็ได้ทุกคนเผื่อคนไหนเนี่ยที่ยังจะแย้งว่าต้องใช้บล็อกเหมือนพี่หรือเปล่าใช้บล็อกไหนก็ได้
Okay.
มาเราก็ลบบล็อกนี้ทิ้งทุกคนต่อไปก็จิ้มอันนี้ไว้ก่อนจิ้มบล็อกนี้ไว้ต่อไปกดเปิดไอพ่นแล้วก็กด anchor ไว้ปึ๊บ anchor ไว้เสร็จแล้วก็ลบไอตัวจรวดทิ้งโอเค ประมาณนี้นะทุกคน นี่เรามาลองไปอยู่บนบล็อกกันนะ นี่เป็นไงทุกคนอันนี้ก็จะแบบช้าๆหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยเร็วนะทุกคนเดี๋ยวประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เท่านั้นนะอันนี้คือผมไม่ได้กดเดินนะทุกคนเนี่ย ก็สไลด์ไปเองประมาณนี้นะ ต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างสุดท้ายนะก็จะเป็นจรวดสีม่วงนะโอเคทุกคนผมใช้เป็นบล็อกนี้แล้วกัน ซึ่งเวลาการล็อกเนี่ยเผื่อคนไหนมองไม่ชัดนะเวลาการที่เราจะใช้ไอ้ตัวไขควงจับเนี่ยจับแค่ตัวบล็อกนะส่วนไอ้ตัวไอพ่นที่อยู่ข้างบนอะไรเงี้ยไม่ต้องไปจับมันนะทุกคนอย่างเช่นเนี่ยผมจิ้มแค่ตัวนี้ผมไม่ได้จิ้มไอพ่นนี้นะผมจิ้มแค่บล็อกนี้นะ แล้วเราก็อย่าลืมลบบล็อกนี้ทิ้งด้วยแล้วก็จิ้มที่บล็อกแล้วไอพ่นเนี่ยมันก็กดให้มันเปิดปุ๊บแล้วก็กดปุ๊บเอ้ยผมกดล็อกไม่ทันโอเคเอาใหม่ <laughs> มัวแต่โม้ไงกดล็อกไม่ทันไงมัวแต่โม้ โอเคเอาใหม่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 โอ้เมื่อกี้ fail ไปแล้วทุกคนเมื่อกี้ fail ผมกดล็อกไม่ทันผมมัวแต่โม้ทุกคนเอาใหม่กันดีกว่ามาทุกคนโอเค ปึ๊บ ประมาณนี้ทุกคนเรามาลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนสำหรับตัวไอพ่น ตัวจรวดสีม่วงนะทุกคน
Okay.
นี่ประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ค่อนข้างจะไวเหมือนกับตัวไอพ่นสีแดงเลยนะสำหรับตัวจรวดสีม่วงกับไอพ่นสีแดงเนี่ยความเร็วมันจะพอๆกันเลยได้ดูดิ นะ ปึ้งโอ้ไวมากไวมากแต่ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยตัวไอพ่นสีแดงเนี่ยจะแรงกว่าเยอะนะทุกคนซึ่งถามว่าไอพวกนี้มันทำอะไรแปลกๆได้ไหมคำตอบคือได้ทุกคนเรามาลองดูอะไรนะอันนี้ก็จะเป็นอะไรแปลกๆที่ผมเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยชอบทำกันนะ ไม่ใช่หลายๆคนหรอกผมเห็นคิดว่าคนน่าจะสนใจกัน สมมติว่าผมทำเป็นประมาณนี้ แล้วก็ผมเนี่ยเอาตัวไอพ่นสีแดงเนี่ย เอาให้มันหันหน้าขึ้นแบบนี้ทุกคนทุกคนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนรู้แล้ว ดูนะ ประมาณนี้ แล้วผมก็แค่ทำการลบไอ้ตัวนี้ทิ้ง โอเคแล้วผมก็แค่ทำการปลดล็อกตัวนี้ โอ้ชึบมันพลิกด้านเลยดิ <laughs> ประเด็นคือมันพลิกด้านเลยดิผมไม่มั่นใจว่าอุปกรณ์ใหม่สามารถพลิกมาแล้วใช้ความสามารถได้เปล่าหรือว่าพลิกมาแล้วมันจะเลิกเด้งเลย ลองดู ทุกคนมันเลิกเด้งเลยเดี๋ยวเอาใหม่ ลองใช้เป็นบล็อกนี้แล้วกันบล็อกนี้กันนี่ เอาใหม่นะทุกคนฟืบ อันนี้เดี๋ยวใช้เป็นทางหน้าของ ตัวสีขาวดีกว่าตัวสีขาวมันไม่เร็วมากเกินไปเอาเป็นตัวสีขาวแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเตรียมล็อก ฟึบ อ่ะประมาณนี้ทุกคนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะทุกคนลองมาเหยียบดูนะเดี๋ยวผมลองเหยียบให้ดู เนี่ยนะ เนี่ยนะ เดี๋ยวมันก็จะเด้ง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 เรานะทุกคนเดี๋ยวมันก็จะเด้งเด้งเด้งเรานะเห็นปะเห็นปะมันจะเด้งเด้งเด้งเรานะแต่นี่คือบล็อกเนี่ยเห็นปะถ้าเกิดว่าเราทำให้มันตรงได้เนี่ยมันก็จะแบบ พุ่งพุ่งไปเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราลองให้ดูใหม่นะอันนี้ผมจะลองทำให้แบบมันดีๆหน่อยนะ ให้แบบเพื่อความเห็นชัดนะทุกคนทุกคนจะได้รู้นะว่ามันเป็นยังไง อ่ะสมมติว่ามาประมาณนี้แล้วกัน โอเคแล้วก็เป็นทางด้านของตัวนี้แล้วกันตัวสีแดง มา ขายเอ้ยไม่ใช่ผู้ผิดลบ กดไปปึ๊บปึ๊บแล้วก็กดอันนี้ไว้ โอเค ประมาณนี้นี่ เห็นปะเห็นปะ มันก็จะเด้ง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 เราอ่ะทุกคนอ่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นอยู่ในมุมตรงมันก็จะเด้งเรานะผมไม่มั่นใจว่าถ้าผมติ๊กเป็นแบบนี้มันจะไอ้นี่อยู่ไหม มาเดี๋ยวเราลองไปเหยียบดูนะทุกคนว่ามันจะยังเด้งอยู่ไหมนะ เหมือนจะไม่เด้งนะทุกคนเหมือนจะไม่เด้งนะเหมือนจะต้องแบบห้ามปลดล็อกบล็อกอะไรประมาณนี้ทุกคนอ่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีเท่านี้นะทุกคนถ้าเกิดว่าได้ความรู้หรืออะไรเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเองสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละ บาย